วัสดี ผมมาเจอกันในคลิปครับ ยาม4 โมงเช้าครับผม อยู่ในกรุงเทพครับ ไม่มีอะไรครับ ดูตึกเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ ตึกในกรุงเทพครับผม อยู่บน มอเตอร์เวย์ครับ อยู่บนทางด่วนครับผม มานับดูเส้นขาวครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันแล้วครับ ถ่ายคลิปให้ดูครับผม ใคร เข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องนายอธิป ชินทวันนะครับผมมาฝากช่อง YouTube ครับ ดูหลังคาตึกครับ ดูตึก ตอนนี้ วิ่งในกรุงเทพไปก่อนครับผม วิ่งในกรุงเทพครับ มานับดูรถดูตึก ไม่มีอะไรครับผม เดี๋ยวรอดูรถไฟดีกว่าครับ ดูตึกดูตึก ใครเข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผ
รถไฟเสียหรือเปล่า
มฮะ
รถไฟเสีย
รอหรือเปล่านี่
ไม่ได้รออะไร
รอคันสวนมาหรือเปล่าครับนี่ครับ
สองเลน
รถไฟเสียครับอ๋อรถไฟติดไฟแดงครับผม เคยเห็นรถไฟติดไฟแดงไหมครับรอคันนั้นออกมาเปล่า รอออกจากสถานีเปล่า
ออกมาจากนี้แล้ว
นี่กำลังสวนกันไปนี่ไง
พอส่งกันไปก็มาชนกันแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้จอแบบนี้ จอแกสถานี
รถไฟติดไฟแดงครับผม <laughs> ใครเข้ามาดูคลิปผมฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ อยากมีคนติดตามเยอะๆครับผมอยากได้1,000 คนครับ ติดตามผมแล้วก็คอนเทนต์ก็มีแค่นี้นะครับผมคอนเทนต์ผมไม่มีอะไรครับ ขับรถออกมาจากโรงงานก็เห็นถนนก็ถ่ายให้ดูครับ อยู่ในกรุงเทพก็ถ่ายแต่นี่นะครับบนถนนนี่นะครับ วิ่งงานต่างจังหวัดก็ถ่ายถนนฝนตกให้ดูครับผม ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้ ทำคอนเทนต์กับใครครับ เมียก็ทำงานดึกครับไปทำคอนเทนต์กับเมียก็ร้ายครับ
ผมยังมีเมียครับผมยังมีเมีย
<laughs> ผมไม่มีเมียครับมีแต่ลูกสองครับผม ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผ
มีบ้าน
ม
อะไรวะยังไง
<laughs> ไม่มีเมียแต่มีลูกได้ไงล่ะครับ ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับช่องผมก็ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องนายอาทิตย์ชินทวันนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมกินมาซ้ำมาเช้านี่กัน มาแล้วครับผมมาดูรถไฟฟ้ากันครับ วันนี้เห็นรถไฟวิ่งแล้วครับผม มาแล้วนี่ครับวันนี้เขากำลังทาสีกันอยู่ครับ ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมคอนเทนต์ผมไม่มีนะครับนี่เนี่ยคน ขับรถบนหลังถนน หลังติดเบาะมือติดพวงมาลัยก็ ถ่ายบนถนนบนอันนี้ให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมก็นี่นะครับนับ
ดูคลิปผมว่า ประเทศไทยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง
ดูคลิปผมผมก็จะบอกทุกซอกทุกมุมเลยครับ ในเส้นกรุงเทพต่างจังหวัดครับ ดูทุกซอกทุกมุมเลยครับผมไม่เข้าอย่างเดียวครับเยาวราชอย่างเดียวครับ เยาวราชเข้ายากออกยากครับ
ที่เห็นแล้วเขาคงอยากฟ้องนี่นะผมไม่เข้าครับ
<laughs> เข้าไปไม่ได้ครับเห็นร้านทองเดี๋ยวออกไม่ได้ครับ <laughs> เข้าไปแล้วก็ถือปืนเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเข้าไปออกไม่ได้ครับผม ทำอาชีพสุจริตดีกว่าครับถ่าย YouTube มีคนติดตามเยอะๆก็พอแล้วครับผม ฝากด้วยนะครับใครเข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมช่องนายอาทิตย์ชินทวันนะครับ ช่องผมก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรครับที่ถ่ายให้มีคนติดตามครับผมไม่ได้ไปทำคอนเทนต์ครับถ้าวิ่งตังไว้ก็ถึงจะ ทำคอนเทนต์นึกคอนเทนต์ ถ่ายให้ครับผม ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ อยู่ในกรุงเทพครับก็เริ่มร้อนแล้วครับในกรุงเทพแล้วครับ ฝนไม่ตกก็ดีนะครับ ฝนตกมาก็ร้อนเอ้ากลับมาร้อนเหมือนเดิมครับดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้าก็สวยครับผม ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม